ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย สวัสดีรอบเช้าวันนี้ตื่นเช้ามา เล่นสักเกมหนึ่งก่อนวันนี้มีปิดอัปเดตใช่ไหมตอนเที่ยงนะเดี๋ยวจะไม่ทันนี่ก็เกือบ10 โมงแล้ว ยังดีที่กดเข้ามาแล้วมันยังเปิดอยู่นะเดี๋ยวมันจะปิดอัปเดตตอนเที่ยงวันนี้จริงๆก็สองจิตสองใจอยู่ว่าจะกดเข้ามาเล่นหรือไม่เล่นดีนะเพราะวันนี้ก็ก้ำกึ่งอ่ะวันอัปเดตแม่งก็ ค่อนข้างจะดุเดือดนะพี่คิงบอกเลยว่าเกมค่อนข้างจะแข็งนะแต่ก็เป็นวันที่แล้วแต่อารมณ์ด้วยบางทีก็จ่ายดีขึ้นมานะส่วนมากเราก็จะเห็นที่แตกมงแตกหนึ่งก็จะเป็นวันนี้แหละนะแต่ไม่ใช่วันนี้เรายัง เท่าที่ดูไม่เห็นที นะแต่ก็มาลองสักเกมหนึ่งก่อนเห็นมีคนแตกพี่บังการเนชาอยู่ 2-3 คนนะก็น่าจะมีเคล้ารางที่ดีมั้งเพราะเกมนี้ก็จัดอยู่ในเกมเวนเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่ได้เล่นเลย 2-3 วันแล้วเหมือนกันเนาะก็จะได้ถือโอกาสรีวิวกันด้วยนะแต่จริงไม่ต้องรีวิวก็ได้เพราะเดี๋ยววันนี้ก็อัปเดตไปมันก็ไปต้องไปลุ้นเอาอีกทีนึงว่าอัปเดตมาแล้วจะดีไม่ดีนะอ่ะโอเคสักเกมหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันรอบบ่ายนู่นแหละเนาะน่าจะเปิดสักบ่าย 3วันนี้นะก็ยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาต่อรอบบ่ายแล้วกันเนาะอ่ะโอเคไปครับไปเริ่มไปเลยไป เอามา500พอไหมครับนะไม่อยากจะเอามาจัดเต็มอะไรมากวันนี้นะเดี๋ยวว่ากันอีกทีตอนบ่ายแล้วกันวันนี้ยังไม่อยากแบบมาหักผมรอบเช้ายังง่วงเลย เมื่อคืนแล้วก็นอนดึก ปืนนี้ อุ้ย คำนวณมาแล้ว เอา โอ้โหได้อยู่มีคำนวณอยู่ โอ้นี่ดูแล้วลายก็ใหญ่อยู่นะนี่ดูดิเห็นไหม แต่คำนวณก็อุ้ย โอ้โห50ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยไหมครับ อะไรวะ เอ้ย อะไรเมื่อกี้ยังมาดีๆอยู่เลย 3-4 ทีฟรึบ โป๊ะปึ๊บได้อยู่โอ้โหข้างบนเนี่ยปิดช่องลุ้นเลย อ่ะมาซื้อเลยแล้วกัน ทำเวลาหน่อยวันนี้ แต่เกมนี้ก็ไม่ได้เล่น 2-3 วันแล้วโอ้มันมีพี่ง่วงจังเลยอุ้ย โอเคเฮ้ยตื่นเลยอุ้ย โอ้โหคูณ36ไอ้ยา ปาด600แม่ไม่น่ารถเบ็ดเลยเมื่อกี้ โอ้คูณ36โอ้เสียดายเป็นเบ็ด3มันครับ เอา โอ้ตื่นเลยถัดเมื่อกี้ง่วงๆอยู่10โบ๊ะสวย มาเลยเอตุ๊บได้แค่เจ ได้โอ้โห30ตรงนี้ ไอ้ยาเสียของสัตว์ โอเคโอ้แต่เปิดมาแรก แจมอยู่ โอเคได้มา400เว้ยเฮ้ยมาจริง ตื่นเลยจากง่วงๆเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยหาวๆอยู่ตื่นเลย เนี่ย บางทีเราก็ต้องพึ่งชาวบ้านเขาเพิ่งครับ เขาไปไหนเราไปด้วย มันมีความรู้สึกว่ามันหน่วงๆนิดๆเนาะ ว่าไหมเนี่ย เป็นที่เน็ตกูหรือเป็นที่อะไรอีกเนี่ย รู้สึกว่าจะกดสคริปต์มึงไอ้ เฮ้ย เฮ้ย บ้าไปแล้วอุ้ย5ตัวอยู่นะ เฮ้ย มาแล้วปะครับ มาแล้วปะครับเช้านี้ 10โบ๊ะไอ้ยา อย่าบอกว่าเข้าฟรีแล้วไม่จ่ายโอ้โหยี่ห้าหมุนแม่งจ่าย4 บาทซะเลย มึงจะเข้ามาทำส้นตีนอะไรเนี่ยถามจริง โอ้ตัวแพงไปแล้วคิวอ่ะโอ้โหได้เจกับ10ยังดี โอ้ยังดียังดียังดี ฟึบโบะ K1 แม่งดี K1 แม่งดีไอ้ยาวัวได้อ่ะโอเค K1 แม่งดีไอ้ยี่ K1 สวยเลยเนี่ย K อะโตยได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ โอ้นึกว่าไม่จ่ายแล้ว โอเคอยู่มันครับโอ้ของฟรีก็จ่าย โอเค500ไปโอ้ยได้อยู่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  เอ้ยวันนี้ รุ่นปรึสดูเปิดมา เบ็ด3จ่าย2ไม้รวดนะครับไม้เมื่อกี้400ไม้นี้ก็ของฟรี เอ้ยได้อยู่นะ มาเร็ว ขออีกสัก200เช้านี้ขอสักพันกุ๊บกรุ๊บ มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อุ้ยโอ้3ตัวอีกแล้วครับ ยังไม่ต้องขยับเบ็ดก่อนนะ อยู่เบ็ดนี้แหละ ค่อยๆไปเพื่อนครับ มันจ่ายมาดีแล้วมันจะค่อนข้างจะน่ากลัวกูกลัวแม่งเดี๋ยวพอเราห้าวขยับเบ็ดซื้อแพงๆแม่งไม่จ่ายอีก ตบทองคู่ปัดโทไม่ได้ลุ้นเลย เอาแล้วเนี่ยเอาแล้ว10ได้ มีโอเคโอเคสวยอยู่ดอกนี้ จะได้แม่งมีวายตัวเดียว เขียว3ฟึบสวยโอ้ไม่มีคูณอุ้ยโอ้นี่ดอกนี้น่าจะได้คูณสักหน่อย โอเคยังดียังดี140นะครับเหลือ4หมุนน่าจะไม่ขาดทุนแหละดูทรงแล้ว อ่ะโอเคโอเคสวยมีอะตุ๊ด อะตุ๊ดปึ๊บปึ๊ดโอ้โห กรอบน้อยจังวะ คิว เอมาอะโดยไม่ได้เสียดาย เรียบร้อยยังดียังดียังดียังได้5 บาท ไม่จ่ายก็ไม่แดกก็ยังดีนะครับเฮ้ยได้อยู่นะวันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ อุ้ยโอ้ scatter 3ตัวมาหลายรอบแล้วนั่นนี่ ฟึบคิวโอเค ไม่ได้ เนี่ยดู scatter ปนเปี้ยนปนเปี้ยนอยู่นะไปเล่นไป มา อยู่กัน bet เดิมก่อนกูจะซื้อจนกว่ามันจะไม่จ่ายด้วยแหละ พอ200เองเร็ว 1,500สวยๆเช้าๆ เมื่อวานก็โดนมาหลายตังค์ ใช่ไหมเมื่อวานแม่งตึงจัด โอ้โหเยี่ยว่ากระจายเลยเอ้ย scatter โอ้เหลือ2ช่องพอดี scatter เอ้ยไม่ไหลมา4เลย เรียบร้อยแล้วมานี้ จบไม่สวยไหมครับโอ้ กูว่าไม่น่าได้ ไม่น่าได้แล้ว1,500กูว่า เสียทรงแล้วเนี่ยดู ตุ๊บตับตุ๊บตับว่าวกระจุย แม่นะ โอ้โห5 60นี่แม่งไม่มีคำนวณเลยมั้งครับมา มีไอ้ยาได้อยู่ scatter เอ้ยไม่ไหล เอา เอาอุ้ยสวย ไอ้ยา ไม่ได้นี่แล้วดู โอ้ ออกเจเฉย เกรดจริง มีโอ้ยังได้อยู่ น้องหญิง มาเร็วเอ้ยน้องหญิงไม่มา ดูไปดูมาแม่งไอ้สองตัวนี้ก็เหมือนน้องหญิงกับไอ้ท่านพี่รู้จักไหม ไอ้ที่ทำ นี่แหละไอ้ยี่อยู่เหมือนอยู่นะจริง นะเริ่มไม่เหมือนลุงพลป้าแตนแล้วมั้ง ว่าไปหน้าเหมือนอยู่นะดูสองคนเนี่ยเห็นไหม ถ้าใครดูโหนกระแสอะไรบ่อยๆหน่อยก็น่าจะจำหน้าได้มาปะครับ มา ว่าไม่น่าได้กำไรแล้ววันนี้ โอ้โหเยอะกบทอง3อันไม่ติดเจสักตัวเดียวโอ้โหตาย เอ้ยไอโยยไม่รวบ โอ้เป็ดแล้วตรงนี้ ว่าเป็ดแล้วไหมครับเอา ได้อยู่ตรงนี้ไอ้ยาไม่ถึงแถวหลังเสียดาย โอ้แต่ก็ได้ ยังดี โอเคอ่ะ โอเคยังดียังดียังดี100 200เอาหมดจังหวะนี้ กรอบทอง3อันขอ KR โอเคได้อยู่ไหลฟึบ มีโอ้ยยังมีอะไรบ้างเนี่ย A3 ไม่ได้ แม่นะโอเค ยังได้มา200ไหมครับ5 6 7โอ้เลขเรียงด้วย ว่าไม่น่าได้แล้วดูทรงวันนี้ มาเร็วมาเร็วของฟรีของฟรีไม่มาไปครับ นี่ถ้า free spin นี่อาจจะได้นะเนี่ยจบเลยเอาจริง10ปึ๊บเจมานึกว่าจะได้ อ่ะ โอเค K กับ10โอเคได้หมด K K โอเคสวยดอกนี้โอ้ย เสียดายคูณน้อยไปนิดนึง ดอกนี้ถ้าได้สัก2ตัวได้400แล้ว เอาโอ้ยยังไม่มีกรอบเลยอ่ะ โอ้โห ไอ้ยามาเหมือนจะสวยละเฮ้ย หัวเป็ด10แม่งเลยแม่จบไม้เดียว นี่ถ้าไม่ติดว่าแม่ง ไม้เดียวแล้วกลัวจะแดกหมดนี่ก็จะหวดเบ็ด10ไม่รู้แล้วรู้รอดไปมา เป็น6ก่อนแต่น้อยเหลือ300ไว้หวดได้สักไม้ โอ้โหตึงเฉย จากกำไร700-800เมื่อกี้ดีๆนะไอ้ยี่ดันไม่ขึ้นแล้วว่ะ คิวขยับฟับเข้าไปว้าว โอ้โหเป็นกรรม เอา คิว3ไม่ได้อีกโอ้ย ปื้อนี่ กวนตีนแล้วนี่กวนตีนแล้วนี่ดูทรงแล้วกวนตีนแล้วนะ10ได้สัก100แม่แต่ได้ไม่มีคูณโอ้นี่รายใหญ่มาหลายรอบแล้วเนี่ยเอาจริง ติดคูณ2คูณ2ตลอดไม่ใช่ติดคูณ2ติดวายตัวเดียวเนี่ยแย่มันได้มันก็เลยได้คูณ2ปั๊บ ได้เจโอ้โหไม่ติดเคเลยสักตัวเดียว ถ้าได้เคดอกนี้น่าจะได้300 400ยังดีหายไป100กูละเหนื่อย โอ้โห60แม่งไม่มีสักบาท มา หมดปลอกนะครับ ว่าหมดได้เนี่ยจริง เอา10 10โอเคพี่บังสวยไอ้เหี้ยไอ้ยาได้อยู่โอ้น่าจะติดถึงแถวหลังนี่น่าจะได้หลายตังค์ เคคิวไอ้ตัว โอ้นี่ถ้าถึงแถวหลังน่าจะได้นะ1,000ดูมีพี่บังอยู่3ตัวด้านหลัง11ปึ๊บไม่ได้ สองหมุนสองหมุน คิว มี โอ้คิวมาจากไหนวะเหี้ย โอ้ ให้ตายเถอะโรบินโอ้โหได้มา30บางทีกูก็ท้อใจ โอ้แต่เกมนี้ก็จ่ายยากอยู่ดีนะจริงนะ ตึงทุกรอบเลยที่มาไม่มีรอบไหนไม่ตึงเลย มาปะครับ แต่อยู่จะไปก็มานี่แหละ10โอ้เจอีกแล้ว โอเคไอ้ยาเขียวโอ้ดู โอ้โหเสียดายเคอีกแล้วนี่ถ้าเคลงอ่ะได้สัก100แล้ว100คูณตุ๊บๆก็น่าจะได้300อ่ะ คิวตัวเดียวช่วยอะไรได้มั่งฟับเค20โอ้ลายไม่สวยเลยคิวโอเคเคสวยโอเคเรียบร้อยดอกนี้ฟับเปี้ยง1,100โอเคจบแล้วไหมครับ จบแล้วไหมครับ โอ้โหจบไหมนี่กูเลิกแน่ไอ้เหี้ย1,500ไม่รู้ถึงไม่ถึงแต่กูเลิกแล้ว โอ้โห จ่ายยากเหมือนเปรตดู ว่าผมจะจบ1,300เท่าเดิม จริง บางปิดไปแล้วไหมครับโอ้โหไม่ได้จริง1,500นี่นะ โอเคไหมครับโอ้ยังดียังกลับมา1,300ได้ ยังดีโอ้ยดู ซื้อ5-6ไม้ยังไม่จ่ายเลยกำไรขาดทุนกำไรขาดทุนกำไรขาดทุนสรุปเจ้านะ กลับมาเริ่มใหม่ <laughs> ยังดีที่ยังได้กำไรให้เราจริงนะ ทำไมเมื่อกี้ไม่จ่ายนี่คือจบแล้วกูบอกเลยนะครับนะอ่ะโอเคไหมครับไม่ต่อแล้วเอากำไร800พอแล้ววันนี้นะถือว่ารอบเช้าถือว่าได้อยู่ยังพอได้ลุ้นอยู่แต่เมื่อเช้า แต่เมื่อกี้เปิดมาก็ถือว่าสวยนะ2ดอกติดตอนแรก bet 3อ่ะ อ่ะโอเคไหมครับเดี๋ยวค่อยมาต่อรอบบ่ายแล้วกันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามชมบันเทิงสวัสดีขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ